หนังเริ่มเรื่องมาด้วยเวลาที่อยู่บนแขนของพระเอก ชื่อของเขาคือวิลซาลาส เขาอาศัยอยู่ใน Time Zone ซึ่งเป็นเมืองของคนจนและชนชั้นแรงงาน คนที่ Time Zone นั้นแต่ละคนจะมีเวลาอยู่น้อยมาก บางคนอาจจะมีเป็นวัน เป็นชั่วโมง หรือมีอีกแค่ไม่กี่นาที แน่นอนว่าวิลเองก็เช่นกัน ในวันนี้เขามีเวลาเหลือเพียง ยี่สิบสาม ชั่วโมงเขาได้ซื้อแชมเปญหนึ่งขวด เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองวันเกิดครบรอบ ห้าสิบ ปีของแม่ของเขา แม่ของวิลนั้นถึงแม้จะอายุ ห้าสิบ ปีแล้ว แต่เธอก็ยังคงดูสาวและสวยอยู่ เพราะทุกคนบนโลกนี้จะเกิดมาพร้อมกับเวลาที่แขนหนึ่งปี ซึ่งเวลาหนึ่งปีนั้นมันจะไม่ลดลง จนกระทั่งอายุ ยี่สิบห้า ปี ร่างกายของพวกเขาก็จะหยุดแก่และเวลาหนึ่งปีที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดนั้นก็จะเริ่มนับถอยหลัง แน่นอนว่าแม่ของวิวนั้นเธอเองก็อยู่มานานมากแล้ว เธอเลยบอกกับวิวว่าเธออยากจะให้วิวมีลูกสักคนหนึ่ง เพราะเธออยากจะอุ้มหลาน และเธอก็ได้แนะนำลูกสาวของคนรู้จักให้กับวิว แต่ตัวของวิวเองนั้นก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้ เขาสนใจแต่เรื่องการหาเวลาเท่านั้น เพราะเวลาเปรียบเสมือนเงิน มันสามารถนำไปซื้อของ และนำไปเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆได้ เขาได้ถามแม่ของเขาว่าเวลาของแม่เหลืออยู่เท่าไหร่ แม่ก็ได้ตอบกับเขาไปว่าเธอมีเวลาเหลือแค่สามวันแต่เวลาสามวันนี้ยังต้องเก็บไว้จ่ายค่าเช่าบ้านครึ่งหนึ่งของเวลาที่มีทั้งหมด และยังต้องจ่ายค่าไฟในราคาแปดชั่วโมงอีกด้วย ซึ่งนั่นมันเป็นเวลาที่เยอะพอควร วันนั้นแม่ของวิวได้บอกกับวิวว่าเธอจะไม่อยู่บ้านเพราะไปทำงานที่นิคมคืนนี้ และได้บอกให้วิวไปรอรับเธอที่ป้ายรถเมล์ในวันพรุ่งนี้ ก่อนที่ทั้งคู่จะไปทำงาน แม่ของวิวได้ให้เวลากับวิว สามสิบ นาที นั่นก็เพื่อให้เขาเอาไว้กินมื้อเที่ยงดีๆสักหนึ่งมื้อ วิธีโอนเวลาให้กับอีกคนก็คือ การจับไปที่ข้อมือ ข้อมือของคนโอนจะอยู่ด้านล่างส่วนคนที่ได้รับเวลาข้อมือจะอยู่ด้านบน จากนั้นเวลาที่แขนซ้ายจะค่อยๆเปลี่ยนไป เมื่อได้โอนเวลากันเรียบร้อยแล้ว วิวก็ได้ออกไปทำงาน แต่ระหว่างทางไปทำงานก็มีเด็กผู้หญิงหน้าตาน่ารัก เธอมีชื่อว่ามายา มายาวิ่งเข้ามาหาวิวเพื่อขอเวลาหนึ่งนาทีจากวิว ซึ่งวิวนั้นก็ได้ให้เธอไปถึงห้านาทีจากนั้นวิวก็ได้ไปซื้อกาแฟและเขาก็ได้สังเกตเห็นว่าราคาของกาแฟนั้นมันแพงขึ้นกว่าปกติจากราคาสามนาทีตอนนี้มันเป็นราคาสี่นาที แต่แน่นอนว่าวิวก็ต้องยอมจ่ายไปเพื่อซื้อกาแฟสองแก้วให้กับตัวเองและเบอร์เรลเพื่อนของเขา ก่อนจะถึงที่ทำงานระหว่างทางวิวและเบอร์เรลกำลังเห็นคนดวลงัดข้อเพื่อชิงเวลากันอยู่ หากใครที่โดนเอาเวลาไปจนหมดคนคนนั้นก็จะต้องตาย แล้วเบอร์เรลก็พูดขึ้นมาว่าถ้าหากวิวไปเป็นนักสู้งัดข้อป่านนี้วิวคงจะรวยไปแล้ว แต่แน่นอนว่าวิวเลี่ยงที่จะเข้าร่วมการแข่งขันแบบนี้ เพราะพ่อของเขาเองก็ได้ตายเพราะลงแข่งงัดข้อจนถูกเอาเวลาไปจนหมด จากนั้นทั้งคู่ก็ได้เดินเข้าไปทำงานตามปกติ ในฉากนี้เราจะได้เห็นว่าวิวทำงานเก็บเครื่องเก็บเวลาที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว หลังเลิกงานวิวก็ได้มาต่อแถวเพื่อรับเวลาค่าแรงเหมือนกับคนอื่นๆ แต่คราวนี้เขากลับได้น้อยกว่าทุกๆวัน นั่นก็เพราะเขาทำงานได้ไม่ถึงยอดที่บริษัทกำหนดไว้ วิวก็เลยเดินเซ็งๆไปที่ร้านเหล้าเพื่อไปหาเบอร์เรลพวกเขาได้ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งที่ข้อมือของชายคนนั้นมันมีเวลามากกว่าร้อยปี ซึ่งเวลามากขนาดนี้นับว่าเขาเป็นคนที่รวยมากๆเลยทีเดียว เมื่อวิลเห็นว่าชายคนนั้นเปย์ทุกคนในร้านเหล้าวิลก็รีบเข้าไปเตือนด้วยความหวังดี ว่าสถานที่แบบที่ Time Zone นี้มันอันตรายสำหรับเขา เพราะเขามีเวลามากเกินไป อาจจะโดนปล้นหรือถูกฆ่าเพื่อชิงเอาเวลาก็ได้ พูดยังไม่ทันขาดคำก็ได้มีพวกนักปล้นประจำเมืองที่มีหัวหน้าที่ชื่อว่าโฟติสเดินบุกเข้ามาเพื่อปล้นเวลาของชายคนนี้ ทุกคนตื่นตกใจแล้วรีบหนีออกไปกันหมด โฟติสได้ท้าให้ผู้ชายคนนี้แข่งงัดข้อกับเขา ชายคนนี้กลัวมากจึงได้อ้างไปว่าเขาจะขอเวลาเข้าห้องน้ำเพื่อไปเตรียมตัวสักครู่ เมื่อชายคนนี้เข้ามาในห้องน้ำแล้ว เขาก็ถึงกับอ้วกแตกด้วยความกลัวและความเครียดทันที โฟติสเห็นว่าชายคนนี้เข้าไปในห้องน้ำนานเกินไป เขาจึงรีบเข้าไปตาม แต่ก็โชคดีที่วิลได้มาช่วยชายคนนี้เอาไว้ ทั้งคู่จึงถูกโฟติสไล่ล่า แต่วิลก็ได้พาชายคนนี้วิ่งเข้าไปหลบในตึกร้างได้ทันเวลาพอดี เมื่อทั้งคู่ปลอดภัยแล้ว วิลก็ได้ลากเอาชายคนนั้นมาโยนไปที่โซฟาทันที เขาหงุดหงิดและไม่เข้าใจมากๆ ว่าคนที่รวยแบบนี้จะมาเสี่ยงอยู่ที่นี่ทำไม เพราะการที่เขามาอยู่ที่เมืองนี้ มันอาจจะทำให้เขาถึงตายเลยก็ได้ ชายคนนี้ก็ได้หัวเราะออกมา และเขาก็แนะนำตัวเองว่าเขาชื่อเฮนรี่ ดูเหมือนว่าเฮนรี่จะเบื่อกับการใช้ชีวิตที่เป็นอยู่แบบนี้ เขาบอกว่าตัวเขาอยากตายเพราะเขาอยู่นานเกินไป ต่อให้เขามีอายุยืนยาวเพราะเวลาของเขามีเยอะเกินไป แต่ร่างกายและสมองของเขามันก็เสื่อมลงไปตามกาลเวลาอยู่ดี และเขายังได้บอกกับวิลอีกว่าเมือง Time Zone ที่วิลอาศัยอยู่ มันเป็นเมืองที่มีไว้ลดจำนวนประชากร โดยการเพิ่มภาษีเพิ่มราคาสินค้าและค่าครองชีพให้แพงขึ้น เพื่อที่คนจนจะได้ตายไวๆ เฮนรี่ได้ถามกับวิลว่าถ้านายมีเวลามากพอนายจะทำอะไร วิลเลยได้ตอบไปว่าเขาจะไม่ทำให้เวลานั้นมันสูญเปล่า หลังจากคุยกันเสร็จทั้งคู่ก็ได้หลับไป ในเช้าวันต่อมา หลังจากที่เฮนรี่ตื่นนอน เขาก็ได้ตัดสินใจที่จะมอบเวลาของเขาให้กับวิล โดยเหลือเวลาให้ตัวเองเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้น นั่นก็เพื่อเอาไว้สำหรับการฆ่าตัวตาย เมื่อวิลตื่นขึ้นมา เขาก็ไม่พบตัวของเฮนรี่ แล้วเมื่อเขาก้มมองดูที่แขนของตัวเองก็ต้องพบว่าตัวเลขบนแขนของเขานั้น มันมีมากกว่าเดิมเป็นร้อยปี วิลได้มองไปรอบๆบริเวณนั้น และสายตาของเขาก็ได้ไปสะดุดตรงข้อความที่เฮนรี่เขียนไว้ให้ตรงหน้าต่างว่า อย่าทำให้เวลาของเขาสูญเปล่า ในขณะที่มองลอดหน้าต่างออกไป วิลก็ได้เห็นว่าเฮนรี่ได้ไปนั่งอยู่ที่ขอบสะพาน วิลจึงรีบเข้าไปหา แต่ว่ามันก็ไม่ทัน เพราะเวลาของเฮนรี่ได้หมดลงซะก่อน เขาได้เสียชีวิตและตกลงไปในแม่น้ำ ซึ่งตอนนั้นกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพขณะที่วิลกำลังวิ่งมาหาเฮนรี่ไว้ได้ เมื่อวิลสังเกตเห็นกล้อง เขาก็รีบวิ่งหนีไปเลยทันที จากนั้นวิลก็ได้มาหาเบอร์รัลเพื่อนของเขา และเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้ฟัง แถมวิลยังได้มอบเวลาให้กับเบอร์รัลไปถึง สิบ ปี เขาได้บอกกับเบอร์รัลว่าเขาจะพาแม่ไปที่นิวกรีนิส ซึ่งที่นั่นมันเป็นเมืองที่สภาพแวดล้อมและสภาพชีวิตดีกว่าที่ Time Zone มากๆ หลังจากที่วิลเดินออกไป เบอร์รัลที่เพิ่งได้เวลามา สิบ ปี เขาก็ตั้งใจจะเอาเวลาที่เขามีไปซื้อเหล้าดื่มในทันที ตัดภาพมาที่แม่ของวิล ตอนนี้เธอกำลังจะกลับบ้านโดยการขึ้นรถบัสเหมือนปกติ แต่ครั้งนี้ค่ารถราคาขึ้น จากเดิมหนึ่งชั่วโมงเป็นสองชั่วโมง เธอที่มีเวลาเหลือเพียงแค่ชั่วโมงครึ่ง จึงไม่สามารถจะจ่ายได้ เธอจึงขอนั่งรถบัสไปก่อน แล้วพอถึงที่หมายเธอจะให้ลูกชายหรือวิลเป็นคนจ่ายที่เหลือให้ แต่คนขับรถได้อ้างขึ้นมาว่ามันจ่ายทีหลังไม่ได้ เพราะมันเป็นนโยบายของทางบริษัท เมื่อเธอไม่มีเวลามากพอสำหรับจ่ายค่ารถ เธอจึงจำเป็นที่จะต้องวิ่งกลับบ้านแทน ทางฝั่งของวิลเอง เขาก็ได้มารอรับแม่ที่ป้ายรถเมล์ตามสัญญา เขาตั้งใจจะมอบดอกไม้ให้กับแม่ และพาแม่ไปเที่ยวที่นิวกรีนิสเพื่อฉลองวันเกิดให้กับแม่ของเขา แต่แน่นอนว่าที่นั่นมันเป็นเมืองของคนรวย ถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาคงไม่สามารถทำได้ แต่ในตอนนี้เขามีเวลาที่ได้รับมาเป็นร้อยๆปี ทำให้เขาสามารถพาแม่ไปที่นิวกรีนิสได้อย่างง่ายดาย แต่เมื่อรถเมล์มาจอดที่ป้าย เขาก็ไม่เห็นแม่ของตัวเองเดินลงมา วิลจึงเอะใจและรีบวิ่งย้อนไปตามถนนที่เป็นเส้นทางทางกลับบ้านของแม่ทุกที ทางด้านแม่ของวิล เธอเหลือเวลาอีกไม่มาก ระหว่างทางเธอพยายามจะโบกรถและขอความช่วยเหลือ แต่ก็เหมือนจะไร้ความหมาย เพราะไม่มีใครให้ความช่วยเหลือแก่เธอเลยพอวิลเจอแม่ของเขา เขาก็รีบวิ่งเข้าไปหาทันที เพื่อที่จะได้โอนเวลาให้กับแม่ได้ทัน แต่นั่นมันก็สายเกินไป เวลาของแม่ได้หมดลงซะก่อน ทำให้แม่ของเขาหมดลมหายใจไปต่อหน้าต่อตา ในเช้าวันต่อมา Timekeeper หรือก็คือตำรวจที่คอยสอบสวนเรื่องเวลา เขาได้พบกับศพของเฮนรี่ลอยอยู่ในแม่น้ำ พวกเขาได้ตรวจสอบและดูกล้องวงจรปิดทำให้ตำรวจคิดว่าวิลเป็นคนฆ่าเฮนรี่เพื่อขโมยเวลาของเขาไป ทางด้านของวิลที่ตั้งใจจะไปนิวกรีนิชอยู่แล้ว เขาก็เรียกแท็กซี่ให้มารับตัวเขาออกไปจากนอกเมืองโดยลำพัง แต่การจะผ่านแต่ละโซนไปได้นั้น มันต้องใช้เวลาที่ค่อนข้างมากเลยทีเดียว เพราะถ้าหากจ่ายไม่ไหว ด่านที่กั้นระหว่างโซนก็จะไม่เปิดออก ในแต่ละโซนความเจริญก็จะต่างกันออกไป วิลใช้เวลาไปทั้งหมดหลายปีในการข้ามเข้ามาแต่ละโซน พอมาถึงที่นิวกรีนิชเขาลงจากรถแล้วรีบวิ่งไปที่ร้านอาหารเขากินอาหารอย่างรวดเร็วเพราะเคยชินกับการที่มีเวลาจำกัด แต่วิลก็นึกขึ้นมาได้ว่าตอนนี้เขามีเวลาเหลือเฟือที่จะเดินชิวๆ ซึ่งทุกคนที่เมืองนี้ก็ทำทุกอย่างช้าลงกว่าคนใน time zone มาก เพราะพวกเขามีเวลาเหลือเฟือ พอตกเย็นวิลก็ไปที่คาสิโน เขาได้ไปเล่นไพ่โป๊กเกอร์ร่วมโต๊ะกับฟิลิปไวท์ซึ่งฟิลิปไวท์คนนี้เป็นคนที่รวยมากๆ รวยชนิดที่ว่าเขาสามารถกำหนดทิศทางของเศรษฐกิจได้เลย ในช่วงท้ายๆเกมวิลได้ปะทะกับฟิลิป เขาเทหน้าตักวางเดิมพันเวลาเกือบทั้งหมดที่เขามีเพื่อเอาชนะฟิลิป ซึ่งเขาก็เอาชนะฟิลิปมาได้จริงๆ ฟิลิปชอบในความใจถึงของวิลมากๆ เขาจึงแนะนำลูกสาวของเขาให้วิลรู้จัก เธอมีชื่อว่าซีเวียไวท์ซึ่งซีเวียก็ได้ชวนวิลให้ไปร่วมงานปาร์ตี้ที่บ้านของเธอในวันพรุ่งนี้ด้วย ในวันถัดมาวิลก็ไม่รอช้า เขารีบไปซื้อรถคันใหม่ แล้วขับไปที่งานปาร์ตี้ที่บ้านของซีเวียทันที ทั้งคู่ได้เต้นรำกัน และวิลก็ได้ชวนให้ซีเวียไปว่ายน้ำที่ทะเลหลังบ้านของเธอ ทั้งคู่ว่ายน้ำเล่นกันอยู่สักพัก ฟิลิปก็ได้ออกมาตามหาซีเวีย ทั้งคู่จึงต้องรีบกลับเข้าไปในงานแล้วทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่พอวิลกลับเข้ามาในงานได้ไม่ทันไร Timekeeper ก็มาตามล่าตัวเขาในทันที วิลถูกกล่าวหาว่าเขาเป็นคนที่ฆ่าเฮนรี่และขโมยเวลาที่มีทั้งหมดของเฮนรี่มา แน่นอนว่าวิลปฏิเสธข้อกล่าวหานี้ เพราะเขาไม่ได้เป็นคนลงมือทำ แต่ทาง Timekeeper ก็ยังไม่เชื่อในคำให้การของวิลอยู่ดี Timekeeper ได้ดูดเอาเวลาที่วิลมีไปเกือบหมด เหลือไว้เพียงแค่ สอง ชั่วโมงเท่านั้น เพื่อใช้สำหรับจับกุมและดำเนินคดี แต่วิลก็ได้จับซีเวียเอาไว้เพื่อเป็นตัวประกัน และเขาก็ได้พาเธอขับรถหนีออกไป ระหว่างขับรถหนีทั้งคู่ก็เกิดประสบอุบัติเหตุ และในขณะที่หมดสติ พวกของโฟติสก็ได้เข้ามาขโมยเวลาของซีเวียไป พอซีเวียตื่นขึ้นมาเธอก็รู้สึกหงุดหงิดมาก เพราะมันเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เวลาของเธอเหลือน้อยขนาดนี้ เมื่อทั้งคู่มีเวลาเหลือไม่มาก วิลจึงตัดสินใจไปที่บ้านของบาเรลเพื่อนของเขา เพื่อขอยืมเวลาที่เขาเคยให้ไป แต่เขาก็ต้องได้รับข่าวร้ายจากภรรยาของบาเรลว่าบาเรลเสียชีวิตเรียบร้อยแล้ว สาเหตุก็เพราะวิลให้เวลากับบาเรลมากจนเกินไป เขาเลยนำเวลาที่มีไปซื้อเหล้ากินจนตาย เมื่อไม่สามารถขอเวลาจากใครได้ วิลเลยเอาต่างหูเพชรของซีเวียไปขาย เพื่อให้ทั้งสองได้มีเวลาต่อไปอีกนิด หลังจากนั้นวิลจึงโทรไปเรียกค่าไถ่ตัวซีเวียจากฟิลิป โดยฟิลิปต้องโอนเวลามาบริจาคให้กับเมืองที่วิลอาศัยอยู่ในวันพรุ่งนี้เช้า และหลังจากที่พวกเขารอกันถึงเช้า ฟิลิปก็ไม่ได้สนใจที่จะโอนเวลาไถ่ตัวลูกสาวของตัวเองเลย แถมยังกลายเป็นว่าทั้งคู่ยังถูกออกหมายจับอีกด้วย เมื่อพวกเขารู้แล้วว่าฟิลิปไม่ได้บริจาคเวลาให้ซีเวียก็ไม่พอใจมาก วิลและซีเวียจึงตัดสินใจไปปล้นธนาคารที่ฟิลิปเป็นเจ้าของ แล้วจากนั้นทั้งคู่ก็ได้นำเวลาที่ปล้นมาได้ไปแจกจ่ายให้กับคนทั้งเมือง ทั้งคนยากไร้ หรือแม้กระทั่งธนาคารเวลาเพื่อการกุศล ที่ทั้งคู่ทำแบบนั้นก็เพื่อต้องการที่จะโค่นล้มระบบที่สร้างความเหลื่อมล้ำแบบนี้ นั่นทำให้ Timekeeper ต้องหันมาไล่ล่าทั้งคู่อย่างเอาจริงเอาจังมากขึ้นแล้ว ส่วนทางด้านของโฟติสเอง พวกเขาก็ได้ออกไล่ล่าวิลอยู่เหมือนกัน เพราะวีรกรรมการปล้นของวิลทำให้พวกเขารู้ว่าวิลน่าจะมีเวลาเหลืออยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งเขาก็ได้บุกเข้ามาเจอตัวของวิลและซีเวียที่โรงแรม โฟติสท้าดวลให้วิลแข่งงัดข้อเพื่อชิงเวลากับเขา วิลไม่มีทางเลือกทั้งคู่จึงได้ปะทะกัน ซึ่งวิลได้ใช้เทคนิคที่พ่อของเขาได้สอนเอาไว้ นั่นก็คือการที่ยอมให้คู่ต่อสู้ฝั่งตรงข้าม ดูดเวลาของเราไปจนเหลือเลขหลักวินาทีให้น้อยที่สุดจังหวะที่ฝ่ายตรงข้ามคิดว่าเขาจะชนะแล้วชะล่าใจนั้น คือนาทีที่เราจะพลิกข้อขึ้นมาเพื่อดูดเวลาคืน วิลเอาชนะโฟติสมาได้ด้วยการดูดเวลาของโฟติสมาจนหมด และเขาก็ได้จัดการลูกน้องโฟติสก่อนที่จะหนีออกมาจากโรงแรม หลังจากที่ทั้งคู่หนีออกมาแล้ว วิลก็ได้พบว่าเปอร์เซ็นต์ภาษีค่าครองชีพที่ Time Zone ราคาสูงขึ้นเรื่อยๆ นั่นทำให้เวลาที่เขาปล้นธนาคารมาเพื่อแจกจ่ายแทบจะไม่มีความหมายอะไรเลย แต่วิลก็ได้พูดขึ้นมาว่าถ้าหากพวกเขามีเวลาสักหนึ่งล้านปี นั่นมันอาจจะมากพอที่จะช่วยคนได้ และต่อให้ขึ้นภาษีมากแค่ไหน เวลาหนึ่งล้านปีก็ไม่น่าจะหมดลงง่ายๆแน่นอน ดังนั้นทั้งคู่เลยวางแผนจะขโมยเวลาจากฟิลิปอีกครั้ง โดยซีเวียรู้ว่าพ่อของเธอนั้นมีเวลาเยอะมากๆ ซีเวียได้บุกเข้าไปหาพ่อของเธอ เพื่อทำทีเป็นว่าเธอจะยอมมอบตัวกับพ่อ แต่ในตอนที่ทุกคนเผลอ วิลก็ได้โผล่มาจับฟิลิปเป็นตัวประกันไว้แล้วได้พาตัวเขาออกไป พวกเขาพากันไปเอาเวลาหนึ่งล้านปีที่ฟิลิปมีเก็บเอาไว้ แล้วก็ได้ขับรถหนีไปที่เมือง Time Zone เพื่อนำเวลาไปแจกจ่ายอีกครั้งพวกเขาได้นำเวลาหนึ่งล้านปีไปมอบให้กับมายา เพื่อให้เธอนำไปแจกจ่ายให้กับคนในชุมชนทุกคน และวิลกับซีเวียก็ได้รีบหนี เพราะตอนนี้ Timekeeper กำลังตามล่าพวกเขาแล้ว ทั้งคู่ถูก Timekeeper ไล่ตาม แถมทั้งสองคนตอนนี้ยังมีเวลาเหลือน้อยมากๆ Timekeeper ได้ขับรถไล่ตามวิลและซีเวียจนไปถึงสุดเขตเมือง ซึ่งมันทำให้เขาไม่สามารถขับรถไปต่อได้เพราะมันมีด่านกั้นเอาไว้ Timekeeper จึงได้ลงจากรถแล้วก็วิ่งไล่จนไปถึงตัวทั้งคู่ แต่จากการที่เขามุ่งมั่นไล่ล่าในวันนี้มากเกินไปทำให้วันนี้ Timekeeper ลืมเบิกเวลาของเขามาใช้ จนสุดท้ายเวลาของ Timekeeper ได้หมดลง และเขาก็ตายไปต่อหน้าต่อตาของวิล วิลและซีเวียที่มีเวลาเหลือไม่มากนัก ในขณะที่เขากำลังคิดว่าพวกเขาไม่มีเวลามากพอที่จะไปหาเวลาเพิ่ม วิลก็หันไปเจอรถของ Timekeeper ที่จอดทิ้งเอาไว้ เขาจึงรีบวิ่งไปที่รถคันนั้น เพื่อขอเติมเวลาจากรถของ Timekeeper เพราะในรถนั้นมันสามารถเบิกเวลาได้ในขณะที่วิลเติมเวลาได้แล้ว ทางฝั่งของซินเวีย เวลาของเธอเหลืออีกแค่เพียง หก วินาทีเท่านั้น วิลจึงรีบวิ่งนำเวลามาเติมให้กับซิเวีย ซึ่งมันคล้ายกับตอนที่เขาจะวิ่งเอาเวลาไปให้แม่ แต่คราวนี้เขาคว้าตัวเธอเอาไว้ได้ทันก่อนที่เวลาจะหมด ทำให้ทั้งคู่ยังมีชีวิตรอด จากการที่วิลและซีเวียได้ปล้นเวลาเพื่อแจกจ่ายให้ทุกคน นั่นทำให้ระบบเวลาบนโลกแปรปรวน ตอนนี้ทุกคนมีเวลาเหลือเฟือ แต่ทั้งวิลและซีเวียก็ยังไม่หยุดเพียงเท่านี้ ดูเหมือนว่าตอนนี้ทั้งคู่ได้วางแผนไปปล้นธนาคารเวลาที่ใหญ่กว่าเดิม แล้วเรื่องราวก็ได้จบลง